ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พวกผมเก่าแล้วครับกับ เจ้าก็เจ้าเดิมช่องคนสร้างงาน เมื่อนี้ สิมาเผาไม้สดในเมืองครับ ไม้สด ที่ ใหญ่กับน้อยปนกัน มันสิเผายากจังน้อยครับพี่น้อง เป็นหยังยังเผายาก เพราะว่า ไม้ใหญ่กับไม้น้อยนี่ ส่วนมาก คนเผาถ่าน เขาเจ้าสิเผาไม้น้อยเพราะไม้น้อยไม้ใหญ่เพราะไม้ใหญ่ หรือให้มันใกล้เคียงกันครับถึงจะลงเตาเผา ถ้าใหญ่กว่ากันหลาย ลงเตาเผา กันเตาของผมนี่มีปัญหาครับเพราะว่า น้อยก็สิไหม้หมดก่อนใหญ่ก็สิทันได้เป็นถ่าน ก็ต้องได้ดับก่อนเพราะว่า รอบ่ได้ คันรอ ให้ไม้ใหญ่เป็นถ่าน ไม้น้อยสิหมด แต่ว่าสำหรับเตาอบเตาหยังนี่ มันสิหมดไปเลยครับ ไม้ใหญ่เป็นถ่านไม้น้อยหายหมดครับ นี่นะครับเขาเจ้าเลยบ่ค่อยเผาร่วมกัน แต่มื้อนี้ผมสิเผาร่วมกันให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด สำหรับพี่น้องเขาเบิ่งใหม่ถ้ารู้จักว่าช่องผมเฮ็ดหยังก็นี่แหละครับ เฮ็ดเกี่ยวกับการเผาถ่าน กับเตาที่แบบว่า เฮ็ดง่ายสุดแล้วแหละในการเผาถ่าน เตาเพชรนี่คือ ลงทุนน้อยนำแล้วก็ บ่ได้ใช้แรงในการเฮ็ดเตาครับ คือประกอบมาแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวจังถ่ายเบิ่ง ด้านหลังเขาเลยครับว่า ไม้ที่ผมลงเผาเป็นแบบใด จังให้เบิ่งว่าความใหญ่ความน้อยมันต่างกันหลายบ่ แล้วก็เบิ่งว่า ตั้งแบบใดเฮ็ดแบบใดสำหรับเตาของผม พี่น้องเขาเมืองใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจผมนะครับ เดี๋ยวผมพาเมืองใหม่ข้างหลังครับ ครับนี่นะครับไม้ที่ผมก้าวไว้ข้างต้นนะครับ ซึ่งนี่ก็ ถือว่าใหญ่ครับแต่ว่ามาเจอพวกนี้ครับเนี่ย มันใหญ่เขาหลายครับนี่ 2-3 อันนะครับเนี่ย รู้สึกมันใหญ่เขาหลาย ก็เจ้าไม้น้อยไปก่อนนะครับ นี่ครับที่ลงพร้อมกันหมดครับนี่ นี่ก็ถือว่าใหญ่ครับนี่ ใหญ่กันครับ ก็เตาที่เผาก็เป็นลักษณะนี้ครับ เตาสังกะสีครับพี่น้อง ผมเผาเตานี่ครับ มันเผาง่ายกว่าหมู่เลยครับพี่น้องบ่ได้ดูแลหยังหลาย สังกะสีก็ซื้อของเก่ามาแผ่นละ 10-20 บาทครับเอามาเผา ก็ลงทุนประมาณ100ครับรวมแกบน้ำร้อยหน่อยๆนะครับ ใส่แกบน้ำครับเด้อต้องใส่แกบน้ำ แล้วก็เลี้ยงไม้ ลักษณะ แรกก็เลี้ยงประมาณนี้แหละ สั้นแรก ให้ข้อสังเกตนะครับพี่น้อง ไม้นี่ผมสิเอา ทางไอ้น้อยไปชนสังกะสีนะครับ ทางใหญ่กลับมาไว้กลาง ข้างหลังกันครับข้างหลังก็ เอาใหญ่เข้ากลางกันครับเอาน้อยมาชนสังกะสีกัน เป็นอย่างนี้เฮียงสันนี่ครับเพราะว่า ไฟนี่ มันสิไหม้อยู่กลางๆนี่ดีกว่าหมู่ครับ ผมเลยเอาท่อน ด้านใหญ่เข้ามาทางนี้ด้านน้อยไว้ข้างสังกะสีหมดเลยครับ พวกท่อนน้อยๆก็เอาไว้ข้างๆกันครับ ใหญ่พยายามไว้กลางครับพี่น้องพยายามไว้กลาง เดี๋ยวผมสิ เลี้ยงจากน้อยครับขึ้นมาใหญ่เรื่อยๆถ้ามันเต็มเตา ใหญ่ๆนี่อาจจะบ่ได้ลง คิดว่า เดี๋ยวเบิ่งกันครับนี่ครับ3ท่อนนี่ครับ รู้สึกว่าสิใหญ่กว่าเขาหลายโพด เดี๋ยวผมลองเรียงมันกันกันมัน บ่เต็มก็สิได้เอามันลงครับ คันมันเต็มก็สิบ่ได้เอาลง จงไว้เผารอบหลัง คือว่าให้มัน แห้งแล้วเผา กับไม้สดหน่อยมันสิพอดีเลยครับ กันจงไว้ได้นะเดี๋ยวผมเบิ่งกัน ผมขอเลี้ยงเตา อีกจักหน่อยนะครับให้มันได้จักหน่อยกันเดี๋ยวจังสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ครับก็เรียบร้อยเลยครับก็ประมาณนี้นะครับ พอใหญ่เอาขึ้นมาข้างบนครับ ผมก็เลี้ยงบ่ดีปานใดครับมันเลี้ยงยากไม้มัน บ่ค่อยเสมอกันครับก็เลยเฮ็ดยากจักหน่อย ใช้เวลาจักหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ตรงนี้ก็ตีสังสีปิดข้างหลังนะครับนี่ อันใดที่มันเลื่อยออกมานะพี่น้องก็เอา เลื่อยเลยครับเลื่อยตัดออกครับ ตัดออกก็สังกะสีปิดเลย ท่อนใหญ่ก็เอาขึ้นได้2ท่อนครับ เหลือท่อนหนึ่งครับ ท่อนนี้ก็ บ่มีหม่องขึ้นครับนี่ชื่อว่าใหญ่ครับอยู่ ครับ ใหญ่โพด ไม่หม่องลงครับไม่หม่องลงเดี๋ยวจังว่ากันไม่เที่ยวหน้า ที่นี่ผมก็จะเอา แกบขึ้นเลยครับนี่แกบขึ้น แล้วก็ที่จุด หน้าจุดตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าท่อนนี้มันออกจากผุๆจังหน่อยก็ได้ติมันอาจจะติดง่ายอยู่ ก็ที่จุดนี้นะครับนี่ ให้มันเชื่อ นำหมูเข้าไป เดี๋ยวเอาแกบขึ้นเลยจุดไฟมั้งนะครับ ครับก็จุดไฟลักษณะนี้แหละครับนี่ จุดเข้านี้เลยครับ เอาแกบขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็ น่าจะติดดีแล้วครับนี่ ติดแล้วผมสิเอาแกบ ขึ้นไปถมเลยนะครับ ไปถมตรงนี้เลย เดี๋ยวจากชั่วโมงอยู่ของเมืองใหม่ครับว่ามันที่ ทะลุบ่มองนี้นี่มักทะลุครับมองจุดไฟที่แรกนี่ เดี๋ยวผมเอาแกบลงจะเข้ากันครับ ครับหลังจากเอาแกบใส่แล้วก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ควันก็จะหายไปเลยครับ จะออกมานี่น้อยๆ หม่องใดควันออกนี่แสดงว่าหม่องนี้จะทะลุก่อนหมู่ครับ ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าก็ เดี๋ยวอีกจักชั่วโมงหนึ่งสิมาเบิ่งใหม่ครับ แล้วก็เหลือแกลบไว้ถ้าเติมมันทะลุนะครับ เติมมันทะลุ แต่ว่า หลังจากมันติดดีๆแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับดินตัวนี้ เดี๋ยวผมไปใส่มึงนะครับ ให้มันติดดีๆกัน ให้มันติดไม้ ฟืนดีๆกันเพราะว่า ไม้ที่เอาลงเป็นไม้สดนะครับนะ ก็ต้อง ให้แกลบมัน ลามมาหอดประมาณแถวนี้นะครับกลางๆก่อน จังสิเอาดินซุมนี้ใส่ได้ เดี๋ยวจังถ้าเจอกันช่วงผมจะมาเอาดินลงให้มึงเลยก็ได้ มันจังบ่เสียเวลาพี่น้อง ก็สิปล่อยไว้จั่งซี้กันครับเดี๋ยวจังพ้อกันช่วง สิเอาดินขึ้นใส่ว่ามัน ใหม่ดีแล้วเขาจังเอาดินขึ้น เดี๋ยวเจอกันครับ ครับหลังจากมันติดดีแล้วก็เอาดินขึ้นเลยครับนี่ ผมมาขึ้นแต่เมื่อคืนนี่ครับดิน ที่นี่มาเมืองหม่องมันทะลุครับเนี่ย นี่ครับ ทะลุแบบนี้ครับ ก็ไม้กระแทงไปครับ เอาแกบลงใส่ครับ ยัดให้มันเต็มเลยครับนี่ เอาแกบลงให้มันเต็มครับ ต้องกระแทงไปน้ำครับกัน ว่ากระแทกน้ำมันสิทะลุอีกครับ เฮ็ดไว้ประมาณนี้แหละครับ ใส่ตรงไหนที่เป็นหูที่มันทะลุนะครับแกบ ถ้าบ่กระแทงไปมันสิทะลุอีกครับและทะลุง่ายน้ำครับ เฮ็ดลักษณะนี้นะครับ ไปเรื่อยครับ ครับพอจะ ได้ดีแล้วก็ เอาดินขึ้นครับที่นี่ เดี๋ยวผมบ่มีมือนั่นพี่น้องเดี๋ยวผมเอาดิน ขึ้นปิดแกบตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมที่ เอาดินขึ้นที่ข้างครับ ครับเอาดินขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่ตัวนี้ครับกดลงไปจักหน่อยครับ กระแทกไปจักหน่อยครับ กันมันทะลุอีกรอบครับ หลักการดูแลเตาก็มีส่ำนี้แหละครับ ถ้ามองแค่นี้แล้ว ถ้ามองช่วงมันทะลุ แล้วก็ ค่อยเอาดินขึ้นใส่ หรือเอาแกลบขึ้นใส่ ถ้าบ่มีแกลบก็เอาดินก็ได้เด้อครับเด้อ แต่ว่ามันเฮ็ดให้มันไหม้ช้าลงครับ อันนี้ให้มันไหม้เร็วหน่อยก็เอาแกลบครับ ดินก็ได้จาก ที่เราเผาไว้แต่รอบแรกครับ ก็จะมีดินพวกนี้ดินพวกนี้ก็ขายได้นะครับนี่ ถุงละ20 บาท30 บาทครับ มีคนมาซื้อประจำครับ ก็ถิ่มไว้แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเมื่อมันได้ที่แล้ว พอดับเดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งครับว่าเป็นลักษณะใดจัง สิพอดับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับก็หลังจากถิ่มไว้สามคืนแล้วครับ ก็ถือว่าไหม้เกือบหมดแล้วครับ แถวนี้ไหม้หมดแล้วครับนี่ ไหม้หมดแล้ว เหลือนะครับนี่ เห็นเป็นท่อนไม้ขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าพวกข้างๆนี่ไหม้หมดก่อนครับ เดี๋ยวมันยุบลงแล้วตอนนี้ ท่อนใหญ่ครับ มันบ่ไหม้ ไหม้บ่ทันเขาครับนี่ แล้วก็น่าจะเหลือท่อนนี้ท่อนหนึ่งครับนี่ พวกนี้ก็น่าจะไหม้หมดแล้ว ก็สิดับเลยนะครับ ดับเลยเพราะว่าบ่ถ่ามันแล้วครับ ก็สิดับเลย ว่ามื้อนี้ก็สิไปหาตัดไม้ตัดไหลต่ออยู่ แต่การดับก็คือ ใส่น้ำนะครับ ผมสิเอาน้ำมาหดลงนี่ครับ น้ำหดลงนี่หมดก่อนแล้วก็ เปิดสังกะสีออก ก็เคลียร์ถ่านออกมาอันใดทันได้ดับดีก็เอาน้ำหดอีกซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็แค่นั้นครับการดับ มันเป็นไม้สดครับพี่น้องไม้สดแล้วก็ท่อนใหญ่นำมันเลยใช้เวลาจักหน่อย ถือว่าใช้เวลาหลายมื้อครับ3 คืนครับนี่3 คืน ตามหลักก็คือแค่2 คืนก็คือได้แล้วครับ แต่พวกที่ผมตัดมาใหม่ก็ใหญ่ๆครับนี่ ก็ใหญ่ครับอยู่ครับนี่ ตัวนี้ก็ ใช้เวลาอาจจะโดนครับผมสิเผาซุมน้อยก่อนนะครับ จั่งสิ เผาซุมใหญ่ถิ่มไว้จักหน่อยครับซุมใหญ่ให้มันกลายเป็นไม้หมาดกันครับ ประมาณจักอาทิตย์กันจั่งสิเผา เดี๋ยวสิ รดน้ำแล้วเปิดสังสีเด้อครับจั่งถ้าพอยามมัน แล้วเด้อพี่น้องว่ามันเป็นรูปแบบใด
ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ลักษณะนี้นะครับท่าน แล้วก็เหลือหลายครับนี่ ครับเหลือเดี๋ยวเคาะออกเอาครับเดี๋ยวเคาะเอา ก็นี่ครับคือเหตุผลหลักๆของ คนเผาถ่านที่ว่าบ่อยากเผาไม้น้อยกับไม้ใหญ่รวมกันมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ มันสิเหลือครับ คันผม จงเวลาเพิ่มขึ้น ให้ซุมนี้เป็นถ่านหมด ไม้น้อยก็สิ หมดคือกันครับ ก็เลยต้องดับก่อนก็ลักษณะนี้แหละครับ เดี๋ยวรอบหลังจั่งใส่ตัวนั้นครับจั่งเผาใหม่ เดี๋ยวจั่งเจอกันช่วง ร่อนช่วงเก็บถุงนะครับ สิตากแดดจั่งซี้ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจักมื้อกัน แล้วก็ มื้อรุ่นมาจั่งร่อนร่อนแล้วก็เก็บส่งตลาดเลยครับ มันจั่งสิแห้งพอดีครับ คันเราร่อนเลยร่อนบ่ได้เดะพี่น้องนี่มันเปียกอยู่ มันร่อนบ่ออกครับต้องไปท่าต้องให้มันถูกจักแดดกันครับจั่งร่อน เดี๋ยวจั่งเจอกันช่วงร่อนเลยครับ ครับหลังจากร่อนมาพักใหญ่ๆหนึ่งก็ เสร็จหมดแล้วครับ ก็เผาใหม่ก็มีครับ ก็เหลือถ้าเผารอบใหม่ครับเป็นตัวจุดชนวน เขาพอดีครับสำหรับการเผาไม้สดก็ใช้ตัวที่เผาบ่ไหม้นี่นะครับเป็นตัวนำไฟเขา ก็ นี่นะครับถ่านแดงมา ก็บ่หลายครับก็ธรรมดาครับ ไก่ตากไว้จั่งซี้ครับ จนกว่า สิเก็บยามแลงนะครับยามแลง ประมาณ4 โมงครับเดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวจั่งพ้อกันช่วงเก็บถ่านครับไว้ สิได้จักถุงจั่งถ้ามาเบิ่งครับ ครับก็ได้เวลากรอกครับพี่น้อง ก็ถิ่มไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครับแห้งแล้วครับ พอดีฟ้าวไปส่งเขาเจ้าครับร้านค้าเขาเจ้า ว่าให้ไปส่งบ่เกิน4 โมงครับตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้วก็สิฟ้าวกรอก แล้วก็ไปส่งเขาเจ้าครับ พอดีได้ออเดอร์หม้องใหม่มา ได้ยืมรถเขาเจ้าไปส่งแล้วครับไกลก็จักหน่อย แต่เขาเจ้าเอาเทื่อละหลายพี่น้องเทื่อละ100 200ถุงครับ เลยบ่ค่อยส่งเขาเจ้าแต่ก่อนมีหม้องส่ง ส่งอยู่นำบ้านเรามันก็เต็มหมดแล้วครับ ก็เลยลองโทรหาเพิ่นเบิ่งว่าบัดนี้เอาคือเก่าบ่ ก็บ่ได้ส่งเพิ่นโดนครับเป็นเกือบปีแล้วครับ ก็รอบนี้สิได้ส่งเพิ่นแล้วครับนี่ อุปกรณ์การกรอกก็นี่นะครับ ถุงครับ เบอร์14 คูณ 22แล้วก็แนวตักส่ำนี้นะครับอันนี้ ตักใส่ถุงตั้งๆๆแล้วก็มัดปากได้ส่งเลยครับเดี๋ยวพ้อกันยามมันแล้วพู้นนะครับสิไปถ่ายมึงครับช่วงกรอก สิฟ้าวจักหน่อยครับเดี๋ยวเจอกันช่วงมันแล้วเลยครับ ครับก็บ่ได้กรอกให้มึงพี่น้องก็ ฟ้าวกรอกครับ พอดีแม่บ้านมากรอกซอยก็ได้ประมาณนี้แหละครับ60ถุงครับ ก็ส่งถุงละ35 บาท ก็สิเป็นเงินอยู่ 2,100 พอดีครับ 60 ถุงนี่ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องสำหรับเตา น้อยๆก็ได้ 2,000 กว่าบาทก็ใช้เวลาอยู่ ประมาณ 3-4 มื้อครับ ที่จริงก็ต้องตั้งสลับกันครับ มันจังสิได้ดับเสมอแต่ว่าผมบ่มีเวลาครับก็เลย เฮ็ดประมาณนี้แหละครับ แล้วต่อไปก็สิเผาไม้นี่มั้งครับนี่ ไม้สำสาครับ หลายคนของใจว่ามันเป็นถ่านบ่ ฝากกดติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิเผาให้เบิ่งว่ามันเป็นถ่านบ่ ถามเบิ่งนำกันแต่ว่ารับรองว่าบ่ผิดหวังครับไม้สำสานี่ เบิ่งมันจะเป็นถ่านรูปแบบใด สำหรับคลิปนี้ก็ยาวเลยพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมครับฝากกดติดตามนำครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ